งั้นมึงกับกูแฟแฝมาจีบกันคนละวันมึงวันคู่กูวันคี่นั่งไงลิงนี่ก็ลิงลิงอะไรลิงจกัจกจั่กมอไซคันนี้สอนได้แค่คนเดียวรับเฉพาะคนรู้ใจพี่ที่ค่ะ พี่ตงมาเมืองไทยเป็นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงคะใครว่าเขามาครั้งแรกล่ะเขามาสมุยกับสมัยไปเลยอย่านี่อย่าเลยที่สัมภาษณ์ไี่ตีแกอยู่นะจะไม่สัมภาษณ์แกแล้วแกถามภา,ศา,าษาไทายอะ่ะเขาจะฟังออกไหมล่ะอีง,ง้อู่ไหนแล้วเราอยู่นะอยู่ประจวบแล้ว<อ> What's your name อ๋อโอ้ยโอ้ยอืมน้อหายไฮโต้คืนนี้ฉันมีโปรเจกต์ฉลองสับเสร็จสนใจบ้างกูมีความรักว่ะใครเป็นผู้หญิงที่โชคดีขน้นวะอ๋อสิหรอทำไรอยู่อ่ะคิวเหรอเราซื้อของหลัมมาฝากเจ้านียอร่อยที่สุดนะอะไรของแกเจ้าไม่เอา เฮ้ย <Hey, S 2> แก่มันต้องแกงใจเว้ยมันถึง่าฝาบโซ่อย่าทำงี้เลยว่ะฉันว่ามันไม่เวิร์กหรอกอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร ล้าอะคุณไม่มเซมไม่มเบอรแอก Why don't you go with me ามมาานาหนาะขอเบอร์เธอหน่อยดิอ่ะอ่ะเอามือถือมาดิโทรไปจีทุกวันเลยได้ปะ ไม่ผัวแล้วนะยะเฮ้ยอีแก่ที่ไหนเนี่ยอย่างน้อยฉันเคยได้รั